สวัสดีครับอาจารย์ เป็นโสดาบันเวลาใช้ชีวิตทั่วไป มีสภาวะธรรมพุ่งขึ้นไหมครับ จิตจะเดินไปข้างหน้าเวลาเห็นความจริงประมาณนี้ครับ ไม่มีนะ ไม่มีนะ มันไม่มีพุ่งขึ้นอะไร ไม่มี <laughs> ก็เหมือนปกติ เหมือน เหมือนปกตินั่นแหละครับ ก็เหมือนท่านทั้งหลายนะ เหมือนกันนะ เหมือนกันเป๊ะเลย ไม่ต่างกันนะครับ มีความคิดเกิดขึ้นดับลง มีอารมณ์เกิดขึ้นดับลงอย่างเงี้ยนะ ก็มีปกติเลย แต่จะไม่เข้าไปวุ่นวายกับความคิดนะครับ จะต่างกันแค่นี้แหละ ไม่เข้าไปวุ่นวายกับความคิด แล้วก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องสภาวะของคนอื่นนะ จะมองเห็นกรรมเป็นอันดับแรกนะครับ จะทำอะไรปุ๊บ อย่างแรกที่เห็นคือกรรมนะ เราคุยกับคนนี้ได้ไหม เราสอนคนนี้ได้ไหม เราจะอยู่กับคนนี้ยังไงอย่างเงี้ยนะ มัน มันจะรู้หมดเลยนะ ว่า ว่ามันจะให้เราทำยังไงนะ ก็คือข้อแตกต่างนะ ข้อแตกต่างระหว่าง พระอริยะขั้นต้นแล้วก็ปุถุชนนะครับ สภาวะทั่วไปไม่ต่างกันนะครับ มีกรรมทางความคิดเหมือนกันนะ อย่างผมก็มีภาพผู้หญิงนะ ภาพผู้หญิงขึ้นมาที่ชอบอย่างเงี้ย จิตมันชอบคนไหนมันก็จะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาให้เราเห็นอย่างเงี้ย มีการปรุงแต่งโน่นนั่นนี่บ้างอ่ะ แต่เราก็ไม่ได้สนใจ ก็นั่งดูมัน เอาเห็นเกิดขึ้นดับลงเงี้ย ผมก็เปรียบเทียบตอนที่ตัวเองเป็นปุถุชนเหมือนกันนะ ตอนนั้นก็ไปเคยชอบชอบผู้หญิงอยู่ กี่คนเนี่ย <laughs> สองคนนะ สองคนน่ะ เคยชอบอยู่สองคนน่ะ ที่แบบชอบเป็นจริงเป็นจังเลยนะ หลับตาก็เห็นภาพฝัน ฝันหาอยากไปหาอย่างเงี้ย ดิ้นทุรนทุรายมากเลย อยากโทรหาอยากคุยด้วย ก็สมัยก่อนเป็นแบบนั้น ก็แน่นอนว่าปุถุชนทั่วไปก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ พอแบบเห็นภาพเขาในมโนภาพเนี่ย มัน มันสวยมากอย่างเงี้ยนะ อยากเข้าใกล้ อยากไปเจอ อยากพูดคุยตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นธรรมดานะครับ มีความคิด มีกรรมกับเขาอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้หนี้เข้าไปนะ แล้วตอนผลบรรลุธรรมแล้วเนี่ย ก็อยู่ในสภาวะนี้ก็มีเหมือนกันนะ ก็มีคนที่จิตมันชอบคนนั้นคนนี้ขึ้นมา แต่เห็นก็ทำไงอะ ธรรมดาเงี้ย ไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> เห็นก็แบบ อืม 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 โอเค แล้วไงต่อ แล้วไงต่อเงี้ยนะ ก็ไม่ได้เข้าไปเป็นมันนะครับ ก็มีความหลงคนนั้นคนนี้เหมือนกันนะ แต่ไม่เข้าไปเป็นมันก็แค่นี้แหละนะ ไม่ต่างกันใช่ไหม แต่รู้สึกว่าอยู่ง่ายกว่า ไม่มีเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่เข้าถึงแล้วเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีการนอนดิ้นทุรนทุราย ไม่มีอยากไปเจอ อยากไปหา อยากไปคุยเนี่ย ก็อยู่ธรรมดาธรรมดานั่นแหละนะ แต่มโนภาพก็มีเหมือนเดิมเหมือนกันนะ สบายไหม <laughs> ก็ต้องฝึกนะครับ ท่านก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนั่นแหละ เดี๋ยวก็ทำได้นะ พอ พอมันถึง มันถึงจุดของมันปุ๊บ มันพลิกเลยนะ มันพลิกเลยแบบ อ๋อ ความคิดก็แค่นี้เองเหรอเงี้ย อันนี้ก็อธิบายให้แบบไม่กักเลยนะ แบบเปิดเผยแบบเต็มสตรีมเลยนะ สภาวะนี้นะ ไปถามใครเขาก็ไม่ใช่รู้ <laughs> ไปถามสายตำรามาตอบแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างตัวเองไม่ได้ไง จะต้องยกในตำราเท่านั้น ถ้ายกตัวอย่างตัวเองมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ประมาณนี้นะ เมื่อก่อนผมเป็นบ่อยนะ คือแบบ มีแต่เรื่องมากมายมากมาย แต่ตัวเองแบบดูไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยอะแบบ ตอนนั้นรู้สึกผิดมากเลยนะ เฮ้ย เราไม่ทุกข์ร้อน เราไม่เดือดร้อน ทั้งๆที่เราเป็นหนี้มากมายอะไรประมาณเนี้ย แต่เราไม่ได้เดือดร้อนเลย เรารู้สึกผิดไหมวะ <laughs> มันก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็พอมาถึงตอนนี้ก็เข้าใจแล้ว ไม่จำเป็นเลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปทุกข์ร้อนกับมันเลย เกิดเรื่องอะไรวุ่นวายข้างนอกข้างในสงบก็พอเงี้ยนะ ก็อยู่แบบเนี้ยถูกต้องแล้วนะ บางทีแบบใจเรามันจะไปคิดเองว่า เอ้ย เราใช่คนหรือเปล่าว่าเงี้ย ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอเงี้ยนะ ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ก็มีสมาธิ มีอ่าอยู่กับกรรมฐาน อยู่กับลมหายใจนี่แหละ มันก็จะสงบที่ใจนะครับ เรื่องภายนอกทำอะไรไม่ได้นะ ก็ดูลมไปนะครับ ก็จะรอดพ้นได้นะครับ แสดงว่าคุณบรรลุธรรมโสดาบันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพูดในทางสมมุติก็ประมาณนั่นแหละ ก็ประมาณนั่นแหละ อันนี้พูดแบบ เปิดเผยเลยนะ ไม่ได้กักนะ ไม่ได้กักนะ ก็แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ ไม่ได้สนใจ <laughs> แล้วผมก็ไม่ได้หลอกลวงใครนะ ก็ ก็พูดถามอะไรก็ตอบอย่างเงี้ยนะ ถามอะไรก็ตอบไปนั่นแหละ ถ้ามีคู่แล้วไปรักคนอื่น เขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือกรรมลิขิต หรือเป็นบททดสอบจากเบื้องบนครับ กรรมลิขิตนะครับ เป็นกรรมแน่นอน ถ้าเรามีคู่อยู่แล้วอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปชอบคนอื่น เป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ก็ หลายๆท่านก็เป็น <laughs> เมื่อก่อนผมก็เป็นนะ ก็มีคู่อยู่แล้วแล้ว ทำไมไปชอบคนอื่นนะเนี่ย ไปชอบคนนั้นมากกว่า อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยนะ บางทีก็งงตัวเองเหมือนกันนะ ก็ ก็เข้าใจ ตอนนี้ก็เข้าใจแล้ว ไม่ผิดนะครับ คิดก็คิดไปนะ เราไม่ทำสักอย่าง ใครจะทำไมใช่ไหม ไม่ <laughs> ผิดศีลสักอย่างเงี้ยนะ ก็ผมไม่ได้ทุรนทุรายนะ ตอนที่มีคู่อยู่เห็นคนอื่นสวยก็ พอไปจิตมันไปชอบก็ไม่ได้ทุรนทุรายนะ ชอบก็ชอบไปอย่างเงี้ยนะ ก็ธรรมดาธรรมดา ไม่ได้อยากจะไปทำอะไรเขาสักอย่างเลย <laughs> ใช้ชีวิตปกติเลยนะ ไม่ได้ซีเรียสเลย